ระทึกประธานเป้เตรียมหนีปารีส ออกได้ทุกหน้าไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลที่ก็มีลุ้น หรือจะอยู่ปารีสต่อกันนะ อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้ ก่อนเปิดซีซั่นปารีสแจ้งว่า เอ้าปล่อยก็ปล่อย 250 ล้านยูโร เพราะรออีกไม่กี่เดือนก็เซ็นฟรีล่วงหน้าได้แล้ว ก่อนจะย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว เมื่อสัญญาหมดช่วงกลางปีหน้า เมื่อมันเป็นเช่นนี้ ท่านประธานเลยต้องก้มหน้าก้มตาบริหารสโมสรของท่านต่อไป ณ เวลานี้ประธานเป้อยู่ในร่างที่ดีสุดแล้ว จากพ่อหนุ่มร่างบางวัยเป็นจรวด พัฒนาขึ้นมามาก เป็นแชมป์โลกไปแล้วครั้งหนึ่ง พาทีมชาติเข้าชิงได้อีกครั้ง ยิงกระจุยตะบันแต่ละลูกงามๆทั้งนั้น แทบไม่มีใครเอาอยู่ ในเวทีระดับโลก ประธานเป้ขึ้นมาเป็นตัวท็อปแบบใครก็เถียงไม่ออก ในรอบปีปฏิทินนี้ก็กดไป 50 เม็ดได้ อายุก็ 24 เองยังห้าวได้อีกนาน ข่าวลือข่าวย้ายสโมสรมีมาเรื่อยๆ เรอัลมาดริดนี่เป็นเต็งหนึ่งมาโดยตลอด ก็เป็นฝันของท่านประธานเขาด้วย ที่จะได้สวมชุดขาวได้ลงเล่นกับดาราคลาสเอสช่วยกันครองโลก ถ้าไปที่นั่นก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งได้ไม่ยากเลยในยุคนี้ อีกกระแสก็มองว่าน่าจะยังไม่ย้ายในช่วงนี้ ประธานเป้อาจจะอยู่ให้ครบสัญญา เพราะยังมีคิวรับเงินกินเปล่าอีก 35 ล้านปอนด์หรือต่อสัญญากับเปแอสเชต่อแล้วเล่นอีกพักหนึ่งแล้วให้เปแอสเชราคาขายเป็นสถิติโลก เพราะปล่อยฟรีไปแบบนี้ก็รูดด็อกแน่นอน อันนี้ก็อยู่ที่ลีลาการเจรจาของทีมแห่งเมืองปารีสแล้วละ เต็งสามที่จะได้ประธานไปเป็นลิเวอร์พูลว่า มีข่าวเชื่อมโยงกันมานานแล้วนะ เป็นปีแล้วด้วย และมีโอกาสด้วย เพราะประธานเป้ก็ชอบเจอเก้นคล็อปอยู่ไม่น้อย สไตล์บอลก็น่าจะเข้ากันได้ ประธานเป้ได้โชว์ผลงานแน่นอน เพราะธรรมชาติของท่านไม่ชอบเล่นหน้าเป้าอยู่แล้ว ส่วนแม่ของท่านประธานก็เป็นเดอะคอปซะด้วย แต่ย้ายมาอังกฤษเนี่ยนะ เร็วไปมั้งสำหรับช่วงนี้ เต็งสุดท้ายไปซาอุ แน่นอนว่าคลาสนี้ดูแลยิ่งกว่าลูกกว่าหลาน ถ้าประธานเป้มันไปจริง ๆ ทางซาอุพร้อมจ่ายไม่อั้น ตัวเลขออกมาที่ 40,000 บาทต่อนาที จานไม่ได้พูดผิด 40,000 บาทต่อนาที หายใจแค่ 3 ครั้งก็ได้ไปหลายร้อยแล้ว ในข้อเสนอนี้มันสุดตรงที่มาเล่นปีเดียวก็พอ แค่นี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้ว แล้วจากนั้นจะย้ายไปเรอัลมาดริดก็ไปได้เลย ทางนี้โอเคแล้ว แต่ประธานเป้ไม่น่าไปให้เสียชื่อ ไม่ว่าประธานเป้จะไปเล่นที่ไหน พวกเองก็มาตามดูท่านกันได้นะ ที่ดูหนังดูบอลชัดๆสดๆ ไม่มีกระตุกให้เสียอารมณ์ ดูประธานเป้ได้ทุกแมตช์เลยนะเว้ย แอดไลน์ทีเดียวรู้เรื่องไม่ต้องไปสมัครแพ็คอะไรยุ่งยาก ดูในมือถือได้เลยชัดสะใจ อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเองเห็นในโลโก้